คนมีอากาศเพราะคนจากนั้นรอดูอยู่ ใครมีรหัสมันต้องบอกให้รู้เพราะมีคนชักรออยู่ สังคมนี้มีแต่การแบ่งปันชอบแลกเปลี่ยนรหัสความรู้ คนมีเขาไม่กักเพราะมันมีคนชักรออยู่ถ้าเห็นคนชักคุณไม่ต้องทักและไม่ต้องไปแจ้งให้หมอมาดู คนมีอากาศเพราะคนจากนั้นรอดูอยู่ สังคมเรามีแต่การแบ่งปันชอบแลกเปลี่ยนความรู้ พวกเรามีความสามัคคีและเป็นที่หนึ่งในตองอู สังคมเรามีแต่คนแบ่งปันแลกเปลี่ยนรหัสความรู้ เรื่องความสามัคคีพวกเรานั้นเป็นที่หนึ่งในตองอู คนมีอากาศเพราะคนจากนั้นรอดูอยู่ ของดีๆต้องมีโปรดอย่าเก็บไว้แบ่งปันเป็นฝูงบ้างมันจะเป็นไรเพื่อนคุณจะได้ไม่เดียวไมโครโฟนแล้วเพื่อนคุณจะขอบคุณจากใจ ขอบคุณท่านผู้เจริญ
แต่ใครออกได้บ้าง
มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
ไปสาวออกแล้วกัน
เล่นอยู่
ตกวิก็น่าจะแตก
พี่ตก
ตั้ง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 เฮ้ยเราไม่ต้องมาโถมมันเล่นเน้นค่าเน้นค่าเอาแค่นี้พอวันนี้เราไปใจไม่ได้
ไม่ได้โวเลย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ตายตาย
ไม่โวอยู่แล้ว
สวยสวยสวย
ผมไม่ผมมาเล่นเล่นโซนข้างเดียวเลยวันนี้ ชิวเลยมีแค่ที่เดียวเนี่ยมามึงนะ
จริงๆเมื่อก่อนที่เดียวก็เยอะแล้วนะเรา
วันอาทิตย์ได้
ใช่ ปกติเมื่อก่อนก็ตีเดียวนี่แหละ
หลองแหลงหลองแหลง
หลัง โอ้โหโดนทีเดียวตายเลย
ช่วยทีช่วยทีช่วยที
พี่รู้ผมโดนอะไรตาย
โดนกดทีเดียวตาย
โดนไทเกอร์กลางวงเมื่อกี้
น้ำเงินเจาะ
ลุงเจาะเก่าไม่ต้องเอาขึ้นมาลุงส่วนใหญ่เป็นพาน้ำ
เอาไปเล่นวันในนี่พอวันพฤหัส ดูที่มันกล้าเข้าเปล่ากล้าเข้าเปล่าเติมมาใครตายเติมหน่อยแล้วเพื่อนตายเยอะ
ลงเวท
ลิเวอร์พูลจริงบอลเล่นสูสีกับเวสต์แฮมเลย
ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอวะ
สวยสวยสวยพี่จับสวย
ว่าตามหลักลิเวอร์พูลจริงลิเวอร์พูลจริง
บอลหลอกบอลหลอกบอลหลอก
ต้องเล่นแบบคนวะ
เอาจริงเอาจริงเหรอค่อยเล่นนะค่อยเล่นเดี๋ยวหมดนะ ตาย
ใบแล้วก็บอกเลยใบแล้วบอกเลย นี่ก็ได้ใบเสร็จก็เข้าเลย
พี่ที่จับสวย
จับแล้วมันจะวิ่งมาต่อยพี่เลยเฮ้ยแมวเข้าหน้าบ้าน
ฝนกลับเขาฝนแรง
ช่วยผมอยู่นะ
แมวด้วยแมวด้วยเพื่อนแมวด้วยแมวมาแล้วเพื่อนแมวมา
สวยพี่
ตายแล้ว
มิดอ่ะ โอ้โหวิ่งมาไกลเลย
ถอยมา
ถอยอยู่ติดหลุม
ถอยพี่เปียกถอยนั่นไง
ตาย เดินไปโดนฝนตายกูไอ้เหี้ย
นั่นไง มันล่อไปโดนโฟดอีก
เดินไปโดนฝนตายกูไอ้เหี้ย
เอาแค่บันไดพอพี่เดี๋ยวคน
ถอยแล้วกลับถอยกลับได้ถอยกลับได้แล้วกลับไม่ซีเรียสเลย ได้แล้วก็เล่นกลับมั้ง ไม่ไหวเราเล่น
ขอวิ่งเร็วขอวิ่งเร็วตกหลุม
กลับมา ได้แล้วกลับมา
ได้สิ
เล่นประมาณนี้พอ
อ่อน
ฟรีดิโอ้มีคนมีแค่นี้
เอาหลังก็ปล่อยมันไป เล่นโซนข้าไปมา
สวย เติ้ลโดนใบลงเฮลมีพี อยู่ข้างลุงเลย
โอ้ยไอเนโร จับไอเนโรก่อน
แก้ติดตัวไม่แก้ตัวไม่แก้
อ้าว อีกลายอีกนานเลย โดนปลดนะ
ได้
เรียบร้อยเลย
ปลดก็เคลียร์ดิมีลุงไหมเหรอลุงเคลียร์ดิ
โดนเข้าวับ
มาเคลียร์ได้เคลียร์
โดนปลดเคลียร์ได้นะโดนปลดเคลียร์ได้นะโดนปลดโดนใบก็เคลียร์เลย
กูได้ยินเสียงใครวะ
เคลียร์ ไม่ เคลียร์ไม่ได้ไงลุงเพราะว่าลุงเคลียร์ตัวเองไปแล้ว
พี่พูดว่าอะไรนะ มีดีเดย์ไงดีเดย์หนี
ไม่รู้เลยฝนใครฝนใครเติ้ลดูสายด้วยเติ้ลสายโว
สวยพี่สวย เออ
ตามน้องหน่อยดิเถิบมาหน่อยอย่าปล่อย
แค่ตบกลับพอไม่ต้องซีเรียส
ตายหน้าวัดเลย
เอาแค่เบาๆพอแบบจะได้เพื่อนจะได้พอเล่นได้ด้วยกัน คนแค่ตีเดียวเหี้ย
ชว นที่ใครวะ
ตีใหม่
เฮ้ยอย่าไปวัดมันนะไม่เอานะวิ่งตีบ้านเอาแค่นี้พอนะเล่นแค่นี้พอเอ้ยจะเข้าแล้วนะจะเข้านะ
ล่างล่างหน้าบ้าน
บันไดบันได
ล่างล่างล่าง
แค่นี้แหละขำๆไม่เดี๋ยวแค่ไปเรียกก็จบแล้วพ่อตีเป็นนาที
ลุงรถไล่ซูล่าหน่อยลุงไล่
แค่เรียกเดียวก็จบแล้วพอตีนาที
ลุง
ใจเราไว้นาทีนึงนาทีสักครึ่งนาทีก็แตกนะ เกินครึ่งนาที
เล่นให้มันไม่ประมาทไม่ถ้าเราไปเรียกไวเดี๋ยวมันจะกันอย่างเดียวมันจะไม่ออกมาเลยมันไม่แข็ง
ใช่ใช่
ไอ้นี่
พี่ผมจับแล้วพี่
พีดีใบได้บอกนะ
ไปแล้วปิดกดไป
เราไปแล้ว
ตายโดนฝน
ชนะได้ตัวอะไรวะ
เป็นรอยเย้าไอ้เหี้ยโดนฝนเดียวตาย ดีเฟนเดอร์โดนไฟเดียวตาย
ดีเฟนเดอร์ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
นั่นดิ
ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
ไว้ไอ้เหี้ย
พอดัน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไป
ไปเบนซ์เคลียร์ดูมันไปไม่ได้ ผลมันแรง
เหี้ยกูกดดีเฟนเดอร์แต่กูตาย
ไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้เยอะหรอก
มันสเต็ป
เติ้ลหลบทัน
เฮเว่นไหนอะ
ผมเก็บเจะหายอ่ะ
มันจะฝนตักเดียวเลยมันไม่ออกเลยวันนี้
แต่วันนี้มันน้อยมันเล่นตั้งรับเว้ย
ผมบ้านนำให้ไหมล่ะเอาป่ะผมบ้านนำ
เราดึงมันออกเราดึงมันออกแล้วเข้าไปสักพัก
ให้ผมบ้านนำบอกแล้ว
แล้วชาโดว์ตาย
เข้าไหม
เคลียร์ไปลองเคลียร์
ให้ใบอะไรบอก ใบเขียว
อันนี้เข้าดิอันนี้เข้าดิอันนี้เข้าดิ
แล้วจับแล้วแผงหน้าจับหมดจับหมด เลยจับหมดเลย
โอ้ตกแรงตายโอ้
กูมีมาแล้วกูมีมาแล้ว มีตัวใบแล้ว
เพื่อนมาเพื่อน
ใครบอกไม่เยอะข้างในไม่โคตรเยอะเลย
เยอะนะ
เอาไปเนี่ยแล้วได้ก็ถอยได้ถอยกลับมา
ไม่แค่รู้สึกว่ามันน้อยกว่า
เยอะนะเยอะมากนะพูดจริงๆเข้ามาข้างในปุ๊บโอ้โหเป็นแผง
ไปกลับก่อนเพื่อน
ดีแล้วที่ไม่บุกอ่ะโคตรเยอะ
อ๋อเหรอ
เยอะ
ตาย ดัน ถ้ามันเล่นตั้งก็ดันไปเอาให้มันหมดแล้วก็เดินกลับมาที่เดิม
ทำอะไรไม่ได้เลย
เข้าไม่ได้
ได้ลงไหม ตายแล้วหน้าบ้านมาเข้ามาจับคนเอาตายโดนแมว
เล่นไม่ได้โดนตาผิดเอาตาผิด
มารับนะเพื่อนหน้าบ้านหน่อย
หน้าบ้าน
ตอนหน้าบ้านเจ็บ
มีใครแก้นี่ไหมอ่ะ อ๋อปูมันแก้ไม่ได้นะ
หมดสวยหมดสวย
ไม่
แมวนะ แมวหน้าบ้านเฮ้ย
แมวหน้าบ้าน
แมวหน้าบ้านเฮ้ย
ไปเคลียร์แมว
โทษมาแล้ว
ฟ้าอยู่แล้วหน้าบ้าน ตอนวางเลยไม่ขยับเลยหน้าบ้าน
เก็บแล้วเข้ามาเลย
เข้าพี่เปียเข้าเพื่อนปิดแล้ว
ไล่ดิสตรวจเพื่อน
มีว่างขอ ออกมาแล้ว
หน้าบ้านหน้าบ้าน
หน้าบ้านกับเพื่อนหน้าเพื่อนร้อง หน้าบ้าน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 เข้าซ้อนอีกแล้วแมวเติมไม่ให้เราเติม
ตายเคลียร์หน้าบ้านเคลียร์
หน้าบ้านมันเข้าเรื่อย
ข้างล่างมันมาไหม
เราคอยดูคอยดูกันเนี่ย
เอาพี่ดี จับแล้วจับแล้วนาโด
ตัวอะไรมันตาย
ตามเพื่อนได้ไหม ตามตอน
เยอะเยอะเยอะ
เติมมิดเติมมิดเติมมิด
รอ
ไปจับ
มันได้เราไปสามนะได้ลุงไม่ได้เสียกันหมดแล้วเมื่อกี้
เข้าในบ้าน หน้าบ้าน
ไม่เพื่อนมันไม่ยอมออกไงเพื่อนมันไม่ยอม
ตาไวหน่อยหูไวตาไวหน่อย
เพื่อนมันไม่ยอมออกก็เลยเอา ไป
ไอโวโอ๊ตอะเบสเฮ้ย นั้นโวโอ๊ตด้วยดิ ปากบวก
เพื่อนเปิดแล้วนะเพื่อนเปิดแล้วนะเพื่อนเปิดแล้วนะ
อุ้ยนี่เหรอ
จับแล้วจับแล้ว
เดินเข้าไปโดนอะไรกันวะ
ต้องติดตัววัวอยู่ต้องติดตัววัวผมแทงแล้ว
หายเยอะหายเยอะ
ตัววัวไอ้นี่ ผมแทงแล้วมันไม่ตาย
แล้วจับแล้วจับแล้วจับแล้ว
แทงแล้วมันไม่ตาย
เฮ้ยเข้าหลังเลยเพื่อน
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยหลังมาย้อนมาเล่นหลังเลย
เอาตายด้วยตายตาย
ตายเหี้ย
แต่แล้วถอยมาเร็วคุณนวัดไปอยู่เร็ว
ร้อยแม่งทั้งใบทั้งปด
แมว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 หน้าวัดแมวหน้าวัดแมวหน้าวัดแมวหน้าวัด
เลย
โดนแมวเลยเกี่ยว
แม่งทั้งใบทั้งปดเลย
หน้าวัดแมวนะ
เอาผมว่าแม่งหลอด
เห็นไอ้ควายโฮเมสเปิดบอล
โอเมสมันลืมมันเล่นยังไงเล่นได้แค่นั้นเอง
เฮียไม่มีใครกดดันเลยเฮียเปิดนิ่งๆเลยเหนียวๆเลยเนี่ยเป็นไอเทนเนี่ยเปิดโค้งเลยเฮีย
ดันขึ้นมาแล้วนะ
เดี๋ยวมันขึ้นแล้วมันขึ้นนะมันขึ้นนะ
รถไล่ดิเพื่อนนวด
แองเจล่าเข้าหน้าบ้านแองเจล่าเข้าหน้าบ้าน
เดล่ามันกดอีกธงหนึ่ง
ตีให้แตกเลยฮะ
เดี๋ยวโดนใบอยู่โดนใบอยู่เพื่อนใจเย็นนะใจเย็นนะโวยังไม่ขึ้นนะ
ไป
เข้าวาร์ปมาแล้วหงก็ตายกันแล้วนะ
ใช่มันต้องขยับ
ไป
ถ้าไม่ขยับมันโดนแมวหมู
วิ่งเลยเออวิ่งเข้าไปเลย
เฮ้ยเล่นหน้าวาไปด้วย
เกียร์หน้าวับเกียร์หน้าวับ
หน้าวาอะมันเกียร์หลังอะ
เกียร์ล่างกับแมวก่อนเลยรับก่อนแล้วค่อยทำนะ รับ
ไอ้เหี้ยไม่ติดเลยตักเต็ม
ซ้ายล่าง
โอ้ติดแย่ไอ้สัตว์
แก้ได้ไหมลุงแก้ได้ไหม
ผมตาย
เฮ้ยแมวหน้าวาเฮ้ยเพื่อน
หน้าวับหน่อย
อยู่ตรงไหนกัน
แต่หน้าบ้านเนี่ย
ไปคน
คือที่เอามาสักชุดเอามาสักชุดเนี่ยขยับมาขยับมาขยับ
เฮ้ยหน้าวามีนี่อาเมดเข้านะ
วับ
เดล่าโดนกดอยู่แล้ว
พอไล่ตีบ้านเลยใครตีบ้านใครแยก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 
อาล่าดิประเด็นน่ะผมต่อยไม่ตายเออน่ะเป็นแทง
เก็บ58ไปเรียกหลังนี่ ได้ตีได้ตีเลยครับขึ้นบ้านเลย
จะเรียกหลังก็จะเรียกไหนก็เรียกของบ้าน
เปิดร้านเปิดร้านเปิดร้านมาเปิดร้านมา
เรียกบ้านนี้ก็ได้นะไอ้นี้โดดลึกๆแล้วเรียกเลย
ไม่เพิ่งเรียกไปไม่ทัน
เก็บได้57
3 นาที
ได้57
เรียกเหรอหลังนี้เอาเหรอ
ได้57ได้เก็บไว้เดี๋ยวตีหลัง
ผมโดดได้นะ สอนจับแล้ว
มา
ตายว่ะ
ตายเติมใหม่ตายเติมใหม่แค่เติมใหม่
ไล่ดิเพื่อนไล่ดิเพื่อน
ไอ้เหี้ยมันไม่หาย
แล้วจับแล้วโอ๊ตจับแล้วเนาะ
คนได้แล้ว
เอบีดิเพื่อน
เดี๋ยวสิแหม
มันติดหลอน
เฮ้ยบีเราไม่เป็นงานเลยวะเฮ้ย
มึงมาเล่นเองมา
เอามาทีเอาเอบีที
ไม่ตีบ้านหน่อยครับตีบ้านหน่อยตอนนี้บ้านไม่ขึ้นเลยพ่อทำงานไหน
เอาไอ้บีดิ
พ่อคนเดียวไม่ไหว
เดินมาชาเดชฮะมันเดินไกลฮะเมื่อกี้ตีจะแตกแล้ว
เฮียโดนบีสลีไปสัก
ถอยเลยถอยเลยงั้น
ตัวไอบี
ตัวเคลียร์
โอ้
กระโดดเข้ามา
บ้านกลางน้ำนะตีแป๊บเดียวแตก
จับแล้วจับแล้วเอ้ยโอ๊ตมาไอ้นี่นะวะเนาะ
คิวดิ
โอ้โหแมงใบคนเร็วแกใบ
ไม่แล้วไม่มีใครทำอะไร
ตาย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 
ต้นแดงกีฬา
จับแล้วจับแล้วเอเจล่าจับแล้ว
ตายมันจะล่าตาย
ช่วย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 คนนั้นอ่ะ
กันหน่อยซับกันหน่อยเพื่อน
เฮียโอ๊ตไม่หนึ่งหนึ่งกับเฮโลโอ๊ตชนะตาย
ไหลมาไม่ทำงานมาไหลมาไม่ทำงานเนี่ย
ตายเยอะตายเยอะ
ปิด
กระจายแล้วครับกระจายเลยกระจาย
ไม่มี
เน้นกดรับเลยครับเน้นกดรับเลยเวลานี้แล้ว
คือบ้านส่วนใหญ่ตี10 วิ
กระจายกระจายเกียร์แล้วใครกันอ่ะลุงกันอยู่นี่เหรอ
ผมมอง
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันกระจายเลย
ผมยิงเป้าให้ได้
พ่อ
เป้าอ่ะ
พ่อวัดมาน้อยผมพ่อ
ใครมีมา
เริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นเอาเรากระจายแล้ว57แล้ว กันแค่หลังละคนสองคนพอ
บ้านกลางน้ำยังเป็นวิกนะ
อันนี้ถ้าเก็บเรียกได้
เราไว้
เรียกเลยเรียกเลยเรียกเลยเพื่อน
ต้องตีเลย
ก็ตีนาคิวให้
อันนี้เก็บไปเรียกมาดอนหรือเรียกไหนก็ได้ข้างหลังนะ ได้ครับ
ตีอีก20 วิก็แตกนะ10 วิ20 วิก็แตก
ไม่กี่วิแตกแล้วเนี่ย
หลังนี้ผมก็ตี
ผมตีอยู่ช่วยตีช่วยตีบางมิกตีอยู่ซ้ายล่าง
ก็ตีนาคิว
เราตีขึ้นกระจายเลยกระจายเลยเราไม่กดรับ
เฮีย
เรียกหลังไหน เรียกเลยนะไม่ใช่59นะ
เนโรมาซ้ายล่างนะ
ได้ได้ อันนี้เรียกเลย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  กดเลยกดเลยมัน59แล้วต้องกดแล้ว
58อยู่เลย
ต้องกดแล้ว
รออยู่นะ59แล้วรอแล้วรอ
กดเลยไม่ต้องรอไปมาเปิดร้านมันต้องเปิดร้านมันวิ่งกันอยู่ข้างในก่อนมึงเอาแรงก่อนมันกัน
โอที ไปทางไหนไปด้วยกันดิ
ไหนกันอยู่
ไหนแล้ววะ
ตีสิไม่มีกันก็ตี
นี่ ตาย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 
โอ้ยข้างซ้าย
ลุมตีกันแล้วลุมตี
ไม่เข้า
ตีเร็วตีเร็ว
พอทุกคนเชื่อมัน59แล้วแตกกันเลย
แตก
เนี่ยพอแล้ว มาจ้ามา
วิลลิสคือที่ไหนวะ
อูโน่ขวาล่าง ไปครับสมานฉันท์ไม่แยก โอ้ไม่แยกหรอกวันนี้เขากันอย่างเดียวเลยสบาย
ยังไม่จบเลย
เออเล่นเล่นไปเรื่อยๆกี่นาที อีก10 วิ5 วิ
นภารีบ
เฮ้ยวันนี้รีบจังอ่ะ
ด่าก่อนเนี่ยด่าก่อน
ไม่ตรงไหนก็ไม่ตรง
ด่าก่อนนี่ที่หลัง แล้วทำไมวันนี้ทำไมขึ้นช้าจังวะ
ขึ้นแล้วเนี่ย
ไป
เราได้สี่หลังนะ
ไปสบายสบายวะ สี่วิสี่สบายสบาย
ครับ
ขอบคุณครับทุก